โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวมา ทำความรู้จัก งานไฟฟ้าเบื้องต้น กับมือใหม่ เดี๋ยวเรามาเทสกัน ตอนนี้เรากำลังดี อ่ารอยใต้ นั่นการเว้นใต้อยู่ใน บล็อกหรือว่าจังจัน บล็อกหรือว่าจังจันตัวนี้ซี่คุณซี่อ่ะน้องเจน นี่น้องเจนสำหรับมือไม้ผู้ช่วย คือการทำงานก็อย่างน้อยทุกอย่างงานชิ้นหนึ่งชิ้นก็ไม่น้อยกว่า สองคน นี่น้องเจน มาเทสไอ้ตัวนี้ก็เรียกว่าอะไร
ปินเทพ
พินเทสก็คือ
ตัวนำสายไฟ
ตัวนำใจไฟกาเลเกียวตัวไหนน้องเจนปลาย ตัวนี้ปลายตัวนี้คือไวไว
ไฟออก
ไว ไวไวไว ไวโป๊กหรือว่าไวไวนำ ตานี้
ตัวนี้นำเข้าเลยครับถึงเราใส่ใส่เองกันในนี้
ตัวนี้นำเข้า
อ๋อ
เลย
นี่คือลักษณะการใช้งานของมันพินเทป อ่าแบบนี้ครับถึงตานูไวทะลวง รูด มันมาเนี่ย
วัดปั๊ม
ปั๊บมือไม่ คือไม่มีอะไรที่ว่ามันจะเก่งมาตั้งแต่เกิดกัน การเรียนรู้คือมันไม่ไม่ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย โยกับมันโยกับสิ่งที่นั้นประจำมันก็ทุกทุกวันก็มันก็เกิดความจำนาน เดี๋ยวเรามาเลยเรื่องซี่นะซี่ซี่ของบ้านหลังนี้นะครับผม ซี่ของงานไฟฟ้าเดี๋ยวน้องเจนอธิบาย อ่ะทำไปด้วยอ่านไปด้วย อ่ะ นี่ที่ไรน้องเจน
สีเขียว
เกี้ยวคือ
กลาว
กล่าว อันในนิวตัน
สีฟ้า
ฟานิวตัน หันในลาย
ลายสีน้ำตาล
ที่น้ำตาล นี่ครับ คือบ้านหลังนี้ก็ตอนนี้เรามาที่ห้องครัวทำไมไล่มีร่องแท่นก็ไล่ไปฮูดก็คือพัดลมดูดอากาศแล้วก็ปลั๊ก เนี่ยปลาย การนิวตันมีช่องแท่นครับ ตัวนี้นี่อะไรนี่
ใช่ดับ
นะสวิต
สวิตช์
สวิตอ่าสวิตสวิตกาต่างไฟฟ้าก็อยู่ที่ว่า หนึ่งจุดห้า ครับ กาโบไส้ไส้กลาไอโบไส้ไฟโบโบปลั๊กนี่ก็ อ่ามันก็ต้องลวดก็ต้องใหญ่ขึ้นครับตีนี้มันต้องใจอยู่แต่เบอร์เบอร์แต่เรื่องนี้
อันนี้ซ่องจุน่าค่ะ
ช่องอยู่นะอ่านี่ตามกำหนดการไฟฟ้าก็ นี่ครับ นี่เบื้องต้นครับนี่ถือว่าเก่งเลยนี่ เขตร่องวันนี่ นะ มันไปไหนมาไหนมันต้องได้ไปด้วยกัน มันเกิดความชำนาญไปเองอะกาเดียว แลพัฒนาการของมือไม่กันแล้วนะ ว่าไปกันตอนไหน ตอนก็เรียกอะไรกัน
ค่ะ
อันนั้นก็ตอนคืออะไร
ก็ต่อคอนเน็กค่ะ
connector
คอนเน็กกันสี่หุ้น
อ่าอันนั้นออกออกหุ้นอะไรตอน
สี่ของตัวตัวข้างหลังมันที่ทำมือข้ามกับเป็ดเล็กว่า
อ๋อซี่เหรอ อ๋อ สร้างสเปซคือ
ไปไป
ขาหุ้นก็เรียกเป็นหุ้นอะไร ต่อ พี วี ซี กล้องไฟฟ้ามันจะแยกเป็นสี่สี่เรื่องกับสี่สี่เก้านะครับถ้าเป็น พี วี ซี กล้อง ประปาก็มีสีฟ้า สีฟ้าประปาทางการเกษตรก็เป็นสีอะไรสี สีเต้ามาต้องขอบคุณน้องเจนเราวันนี้เดี๋ยวตัวเจ้า ไปเลยว่า อ่าน้องเจน ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมั้ง โอเคนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชม อ่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์น้องเจนครับเป็นกำลังใจให้มือไม่
ใต้สีเทา
โอเคนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สีฟ้าสีฟ้าใส่นี่